ข่อยอยากนอนข่อยว่าข่อยปวดหัวข่อยว่าข่อยสินอนข่อยว่า
อืม อืมอืม
อืมหยิบให้กินรถ
ตอนนั้นมาว่าว่าข่อยว่า
อืม
อืม
เจ็บแห้งบ่หัวหันข่อยว่า
เออ
อืม
ถ้าเจ็บแห้งข่อยมีอยู่ยาให้กินเพิ่นว่า
เออ
อืม
โอ้ยาหยังเจ้าคือสิมาดีไว้แท้
อืม
เลย
ยาหยังดีเถอะบ่ยาดียาข่อยนี่กินเม็ดเดียวดีเลยเพิ่นว่า
เออ
อืม
อยู่ไสดายาเจ้าดีข่อยว่า
เออ
เพิ่นสี่ใส่ปืนเพิ่น
ห้อย
เอา
นี่ได้ยาข่อยเพิ่นนะ
เออ
โอ้
ข่อยจับปืนมาสากลาดข่อย
อืม
เออ
ยิงหัวเพิ่น
เออ
เออ
เสื้อพ่อเสื้อแม่มันเคยกินบ่ยาแบบนี้บ่
เออควงกันเลยเนาะ
อืม
ไม่
อ่ะบาแต่ผู้บ่าวอะไร
อืม
ผู้เบาแล้วว่าผู้เบาแล้ว
อืม
คือควงเถอะ
เสื้อพอเสื้อแม่มันเคยกินกันยานี่บอกกูจะเอาให้มึงกินว่ะ
สาธุอืม
เออ
เอื้อยมันซิงแล้วออกมาแต่ในเฮือนเลยมียัง
เออ
อืม
สมอนมียังสมอน
ลงเฮือนบ่ทันแล้วบัด
ถ้าวันนี้คอยว่าขอเจ็บหัวขอยอยากโดนขอยบอกให้มันเมื่อมันบ่เมื่อ
อืม
มันคู่เลยเหรอ
เออมันว่าเสียยาข่อยกิน อันนี้ยามันข่อยสิยิงมัน
มันห่วงเด้มันบ่มีแนวเว้ามันห่วง
อืม
อืมเพิ่นยังนั่งลิ้นน้ำข่อยอยู่นะ
อืมอืม
ง่ายเป็นคู่
แม่บ่อยากให้เจ้าไปนอน
เออบ่อยากให้เขาไปนอน
อืม
อืม
คู่เนาะ
ว้ายตื่นมาเช้ามาขอยก็รายงานนะบ่าวข่อย
อืม
หัวหนามันหันกองมาอันในค่ายนั่น
อืม
ก็เป็นนาบ่าวข่อยน้องพอข่อย
อืม
อืม
ค่ายมันน่ะค่ายคิดกันกับค่ายข่อยเด้
แน่
อืม
คนประจักษ์ว่าข่อยใน
ติด
อืม
ลูกพานร้านเธอว่าซั่นซะ
ปิ้นเลย
เออ
อืม
อืมข่อยก็ไปรายงานนะบ่าวข่อยแล้วก็สั่งจับ
พุ่น
ขังเพิ่นเลย
อืม
เออพุ่น แคมห้วยพุ่น
และคีบนะ